สวัสดีชาวปีศาจแดง เปิดตัวเกมแรกในพรีเมียร์ลีกด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะเปิดตัวด้วยชัยชนะก็ตาม แต่รายละเอียดในเกมที่เห็นนั้นไม่ค่อยจะดีเอาเสียเลย เล่นกันได้สเปะสปะมากๆ เหมือนไม่ได้ซ้อมมาด้วยกันและต่างคนต่างเล่น กองกลางในนัดนี้เรียกได้ว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐาน เริ่มตั้งแต่กัปตันบรูโน่เหมือนจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่แม้จะมีส่วนร่วมกับประตูชัยก็ตาม คือบางครั้งก็เร่งรีบจ่ายบอลมากเกินไป จนทำให้เกมดูไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่และก็ออกบอลเสียค่อนข้างบ่อย ส่วนนักเตะใหม่อย่างเมสันเมาท์ก็ยังดูเงียบๆอยู่เหมือนเดิม ยังไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับทีมเท่าที่ควร แต่ความขยันยังเป็นจุดเด่น ส่วนคาเซมิโร่ค่อนข้างน่าห่วง คิดช้า ทำช้า ดูจะเชื่องช้า และตัดบอลตรงกลางสนามไม่ได้เลยทำให้โดนคู่แข่งทะลุไปถึงหน้าประตูได้ตลอด อาจจะด้วยอายุที่มากขึ้น หรือเพราะอาจจะยังไม่ฟิตพอ แต่จะเหตุผลอะไรก็ตามแมนยูต้องเสริมกองกลางอย่างน้อยอีกคน เพื่อเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของกาเซมิโร่ และเกมนี้จะเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับ การรับส่งบอลของนักเตะแมนยูเข้าขั้นแย่ ทั้งจับบอลพลาด และจ่ายบอลเสียง่ายๆ ทำให้เกมของแมนยูดูไม่ประติดประต่อเท่าที่ควร และเกมรุกดูไม่มีความหลากหลายทำได้แค่ถ่ายบอลกันไปมาและก็เสียบอลให้คู่แข่ง ซึ่งตลอดทั้งเกมหาจังหวะจบจังๆแทบไม่เจอยกเว้นจังหวะประตูชัย เกมนี้เทนฮากให้กานาโชลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้าย แต่ดูเหมือนนักเตะจะกดดันหรือเปล่าก็ไม่ทราบเล่นผิดฟอร์มไปเยอะ ไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้ทีมได้เลยคงต้องปรับอีกเยอะ คนที่น่าจะเล่นดีที่สุดคงจะเป็นโอนาน่าที่ช่วยทีมไว้ได้หลายครั้ง การยืนตำแหน่งในวันนี้ดีมาก ถ้าไม่ได้โอนาน่าช่วยเซฟไว้แมนยูอาจจะแพ้คาบ้านก็เป็นได้ อีกคนที่น่าชื่นชมไม่แพ้กันคืออารอนวาน บิซาก้าที่วันนี้เล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่ง ส่วนในจังหวะเกมรุกก็พอดูได้นะครับ ถือว่าดีเลยละ คงเป็นการบ้านที่ใหญ่มากๆของเทนฮากและทีมงานของเขาที่จะต้องรีบแก้ไขเป็นอย่างด่วน เพราะนี่คือการเปิดฤดูกาลของจริงแล้ว ไม่ใช่เวลาลองทีมอีกต่อไป หวังว่าเกมต่อไปนักเตะจะเริ่มเข้าที่เข้าทางกันมากกว่านี้นะครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ